โอ้ยน้อยเอ้ยคอยก็คือกันแล้วสิคือกันกับไอ้ว่านะไอ้เบาหมอลำเฮาเอ้ย
แม่มันนี่หมิ่นหยังวะ
คันไอ้จริง
ขิวๆสมๆ
ต้นขิงน้องเมื่อปลาลูก
บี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 แมวแมว ปักผากจอตับมึงเอ้ยกำลังนอนแสบๆนี่ เอ๋เอาซะบ่ ไปหนีหนีอย่ามากวนคนสินอนเว้น
La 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 bébé la bébé อุ้ย
มากอกใส่หัวหันไปไปหาเล่นบทอื่น
La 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 bébé la bébé บ๊ายบายฮู้
คันไอ้จริงคือเว้า ต้นขิงน้องเมื่อปลาลูกมา เจ้าได้เนื้อ
เสือเสือเสือ โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยจะแม่นมึงนอนเว้นคักเนาะ ไก่สิกินกามึงเบิดแล้วนี่ ไม่หยังอีกไหลหมอ กำลังนอนแซ่บๆมากวนกูอีกแล้ว กวนจะได้มึงเบิ่งนี่ ไก่เต็มตะกร้าอยู่ ไล่กูแน่ เออกูไล่แล้ว กูกำลังนอนแซ่บๆเนาะเบิดผู้หนึ่งละผู้หนึ่ง เมื่อกี้นี่ก็บักตอดผีบ้านักมากวนกู เอาตำบักหุ่งแน่อีหมอมึงผู้ตำแซ่บน่ะ บุ๋ย จะแม่นย่องใส่เนาะ ขี้ข้านตำก็ว่า กะแซ่บหั่นล่ะอีหมอ เฮ็ดกินกะแซ่บคนกะงาม บุ๋ยกูบ่ได้มักย่องปานนั้น แต่ว่างามกะแม่นของมึงอยู่อันนี้กูยอมรับ มึงหว่านกาละบ่อีหมอยังผัวกูกำลังเอาข้าวปลูกลง เอาฝานเปลือกตำไว้ไว้กูหิวข้าวแล้ว คันว่าเรื่องตำบักหุ่งนี่กูว่ามึงยืนหนึ่งได้หมอ ยังอยู่บ่ละปลาแดกตวงมึงหั่น ยังอยู่ เอาตอนมาใส่ในเด้อ เออ สุตำแหลกหลายมักพริกน่ะมันสิบ่แซ่บ มันขึ้นกับมึงปรุงพู้นละ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ มันสิเกี่ยวหยังกับมักพริกแหลกบ่แหลก เชื่อกูโลดน่า เอายำแล้วแล้วก็เอาใส่ ใส่เกลือแหน่จักหน่อย เส้นบักหุ่งมันจักสิอ่อน เอา เอาปลาแดกแล้วก็ปูดองลง มึงบ่ต้องยวกหลายดอก จักหน่อยมันสิบ่แซ่บ สองสามบาทแล้วก็พอตักใส่จาน นี่ขาดบ่ได้เลยล่ะ คันบ่ใส่แป้งนวลถือว่าจบเลยล่ะ พอแล้วอีหมอพอพอหัวกูแหงโปกนี่ วะ ขัดขวางสูตรเด็ดกูอีกแล้วอีอันนี่ มันคือบ่ใส่เบิดถุงหั่นกูก็อยากใส่อยู่แต่ว่าแป้งนัวมันแพงอีหมอ เอาพอแล้วยวกนั่นตักใส่จานซะ อีหยังก็มีแต่แนวแพงๆเงินมันเฟ้อช่วงนี้หั่น คันกูบ่ค่าว่าเฒ่านี่กูคือสิไปไทยนำเขาล่ะกูว่า เอาเซิ้นสวบอีหมอกูว่าสิยั่วให้มึงตำให้กินสุดท้ายกูตำให้มึงกิน เออเว้าเรื่องไปไทยหั่นอีหมอ อีเปิ้นมันไปไทยได้เงินหลายหลาย สิบ่ให้หลายจังใด กะแนวมันไปเป็นเมียน้อยเขาเนาะ อีหลีติหมอ อือไกอีหลีหั่นแหละ บ่มีงานหยังดอกได้เงินหลายปานนั้น คันว่าความรู้ก็บ่มี กะเบิ่งพ่อมันติล่ะ กินเหล้าก็เก่ง กูก็ว่าคือมึงหั่นแหละอีหมอ ขนาดบักตึงลูกมึง ไปสี่เดือน ได้แต่ค่ารถมา กะมึงเบิ่งแม่มันติล่ะ เขี้ยวมาหาเขี้ยว สองผัวผู้ใดอีห่านี่ ผัวผู้ที่หนึ่งก็สูบมา ผัวผู้ที่สองก็กินเหล้า เล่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  อุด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  มาอีกแล้วบักเปื่อยอันนี้ แม่นผู้ใดเลยหมอ กับบักตอด มันผีบ่ายไปสนใจมันเถอะ อุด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  มันสูบมาหลายบักอันนี้หัน เป็นบ้าแล้วก็เมียป๋าบัดนี้ กูไรตนสมน้ำหนามึงเนาะ อุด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  มาหาเรียนบอดอื่นมาขำกูสิกินข้าว สุมาทะลึ่งแถวนี้เด้อ ไม่กอกใส่หัวเด้ อุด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  ฮ่าน มันทะลึ่งใส่กูอีกแล้ว วางกูนอนกระจกขี้เตาให้กูดม บ่แม่นมันอยากตำบักหุ่งนำเฮาบ่หมอ เอาจานมาแบ่งให้มันแหน่จักหน่อย โอ้ยสิแบ่งเฮ็ดหยังมันเปลือง ไปไปเล่นบ่อนอื่นเหม็น กูกินตำบักหุ่งบ่แซ่บนำมึงนี่ล่ะ อุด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  จะแม่นมันซูซี่เนาะบักอันนี้ก็ได้ ใส่เอาสากกระเบือมาดูกูสิมอกหัวมันนี่ อุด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  ใส่เลยสากกระเบือก็ได้ บ่แม่นอยู่ทางหลังมึงหั่นบ่อีหมอ บ่เห็น ว้ายอีหมอหมูลงตะกามึง ว้ายบ่แม่นเบิดแล้วบ่นะกากู ชูชูชู ว้ายเบิดแล้วบ่นะกากูสิได้ดำหน้าน้ำเขาอยู่บ่นะ แม่นหมูผู้ใดเด้เนาะสมาบ่ผูกบ่ขัง อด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  หามันนี่ว่าแต่มันทะลึ่งที่แท้มันมาบอกว่าหมูกินกา แม่คะ หนูอยากกินแกงหน่อไม้ค่ะ บุ๋ย ทั้งหลายเขาอยากกินซี้นกินปลา เพิ่นเลยอยากกินแกงหน่อไม้ ซี้นละหนูไม่มักค่ะ เพราะหนูอยู่ไทยหนูก็กินซี้นตลอดค่ะ หนูไม่ได้กินแกงหน่อไม้เหิงเติบแล้วค่ะ บุ๋ยวึง มึงคือเว้าจังสั่น เว้าลาวบ้านเฮาบ่ได้บ่ ไม่ได้หรอกค่ะแม่ เพราะหนูอยู่พุ้นเหิงเติบแล้วค่ะ อีกอย่างหนูก็ไม่ได้ซื่อวึ่งด้วยนะคะแม่ เออ จักหน่อยกุยพิซูอีติ่งหาดอก ไปเร็วๆนะคะคุณแม่ หนูพาไปปาร์ตี้กับหมู่ บุ๋ย กูขี้เดียดเด้เนาะ ว่าอะไรนะคะแม่ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก แต่เด็กกูก็ลืมเว้าน้ำมันแล้ว หามนี่ เสือเสือเสือ ติง ติง โอ้ยอีภาคนี่ก็ได้ มาหายามใดก็มีแต่นอนเว้น แม่งหยังลีหมอ พากูไปหาหน่อไม้แน่ มึงบ่เบื่อแน่บ่ กินแต่แกงหน่อไม้ มื้อวานก็กินแกงหน่อไม้ กูก็เบื่อเลยอีหมอ แต่ว่าอีบึงมันมาแต่ไทยมื้อวานนี่ มันอยาก สิไปหาอยู่ไสล่ะ คันว่าอยู่ห้องก็กูเห็นอีน้อยไปเอาแล้ว มันสิบ่เหลือบ่อีหมอ ไปเลาะลองเบิง โว้ย คันอีน้อยได้เอาแหละ สิไปยัง เอออีหมอ กูคิดออกแล้ว ไปลักเอาหน่อไม้ในสวนพ่อใหญ่ตู่ ห่วย คือว่าจังซะ ไปขอน้ำเหล้าบ่ได้บ่ บื้ยพ่อใหญ่อันนี้บ่ เว้าบ่ถือขอจ้างแล้วก็บ่ให้ ขี้ถี่คือสิตายนี่ ไปก็ไปสั่น กูก็สิเอามาต้มจำแจ่ว สุยางแห้งหลายอีหมอ จักหน่อยแล้วสิได้ยิน แล้วบ่ได้ยินดอกอีหมอ แล้วบ่อยู่ แล้วไปวัดมื้อนี้นะ เอ้าสะบ่ สั่นไปก่อนนั่นเลยอีหมอ มีแต่น้อยใหญ่ๆ เลือกกุดตามบายเลยเฮา ไปอีหมอ มีแต่นอสูงสูงงก แต่ว่าแปลกว่ะ ก่ออื่นก็คือว่าบ่หลาย ก่อนี้มันคือหลายแท้ เออ ขุดไปโหลดอีหมอ จะหน่อยแล้วมา ขุดไวๆ ว้ายมีแต่หนอขาวๆอีหมอ หันอีหมอนอน่ะแหงไง เอออย่าพาว ถือเสียมก็ถือมาดวงเดียว อีหมอ มึงได้ยินเสียงหยังวือวือบ่มึงสิวือวือหยังอีกพาวขุดน่ะจังหน่อยแล้วมาน่ะมีแต่สั่งกูเนาะมึงก็ได้ หันน้อยไงน่ะ สับจั่วเอาโลด เอ๊ะเอ๊ะแม่มันนี่แม่มันนี่แล่นแล่นอีหมอแม่ ว้ายหางแตนตากูเด้อีหมอตากูเนี่ย เกือบตายหามันนี่ไปศพกูว่าละแม่นปากงูเห่า มืออื่นกูสิกล้าลงวัดบ่คะแนวนี่ เป็นจังไดอีหมอ มึงเบิ่งกูนี่ ไปอีหมอ มันตอดมึงจากแม่น่ะ มันตอดกูสามแม่ เอ้าคือใครหลายเถอะคือมาผิดแห้งเถอะล่ะ ตอดสามแม่ซื่อๆนี่มาใครบักหลายแท้ มันบ่แมนอีหมอกูแลนส้นกกไม้ใส่แหลกกระตายอีหมอ พุ่นอยู่พุ่นมึงป่าอยู่ใส่เอ้ากะก่อหน่อไม้พู้นแล้วเอา เฮ็ดใดสิได้กระตากับเสียมละบัดนี้เหรอ มึงเข้าไปเอาติละหมอ บ่ได้ว่าเด้อหน้ากูไข่ปานนี้ล่ะ เอาคันสั่นแล้วก็มีแต่เมื่อนอนนั่นแหละ อุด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  บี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 อุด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  หัวหาแม่มึงบอกมากอันนี้ กอกใส่หัวซะบ่ อุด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 บีบี